เนี่ยอุโมงค์ไฮไลท์ไปเลยพี่ไปเลย นี่ก็เป็นไฮไลท์ครับผม ก็ไม่มีโดรนนะก็ใช้กล้องธรณีประมาณนี้ได้เลย ตรงนี้เราก็มาถึงจุดเช็คอินนะฮะจุดไฮไลท์ของทางเขาพะเนินทุ่งแล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นั่นเองฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราไป survey กันครับ ข้างๆนะครับก็ถือว่าเป็นซุ้มต้นไม้นะครับก็จะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยม โค้งนะครับค่อนข้างจะไปทางวงกลมนะนั่นแหละเขาก็เลยเรียกว่าเป็นอุโมงค์นะฮะ ก็ทาง ข้างๆนะครับระหว่างทางเราก็ได้เจอค่างแว่นด้วยนะครับแต่ว่าเราถ่ายไม่ทันเพราะว่ามันโหนต้นไม้ไวมากครับ แล้วเราก็เจอพวก นกแปลกๆนะครับประมาณเหมือนไอ้นกเงือกนะฮะนกเงือกเราก็เจอเหมือนกันแต่ว่ามันก็บินไวมากเลยครับ ก็ถ่ายไม่ทันนะ ซูมไม่ทันเช่นกันนะครับ แต่ตอนนี้เราก็มาดูต้นไม้กันก่อนนะครับต้นไม้ก็ถือว่า น่าจะหลากหลายสายพันธุ์อยู่ทีเดียวนะครับ
Wow.
แต่เราก็ไม่ได้ลงไปอ่านนะครับว่าเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างข้างๆก็จะเป็นเลคนะฮะเป็นทะเลสาบหรือไม่ใช่เป็นอ่างเก็บน้ำอะไรสักอย่างนะครับทุกคนครับ ก็จะใหญ่พอสมควรน่าจะ เอาเรือลงไปพายได้นะฮะ เราก็ใกล้จะถึงจุดที่สองแล้วครับจุดอุโมงค์ที่สองก็จบทริปครับแต่เพียงเท่านี้